สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ครับ ยินดีด้วยนะครับกับฝั่งของ barcelona ทีมหญิงของพวกเขานี่สามารถที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประเภทหญิงได้นะครับ โดยรอบชิงชนะเลิศนี่เอาชนะโอลิมปิกลียงไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์โอลิมปิกลียงนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าขึ้นชื่อเหมือนกันในประเภทของทีมหญิงครับ แต่ว่า barcelona นี่ก็สุดยอดครับ barcelona คว้าแชมป์นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับถึงแม้ว่าทีมชายปัญหาเยอะแต่ทีมหญิงนี่ยังคงยอดเยี่ยมอยู่ อย่างที่บอลถ้วยต่างๆนะครับในลีกยุโรปค่ำคืนที่ผ่านมาแมนยูครับพลิกล็อกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งสกอตติชคัพก็มีนะครับคู่ชิงครับกลาสโกเซลติกเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์สไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับที่เยอรมันนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับดับเบิลแชมป์เอาชนะไกเซอร์สลาวเทนไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แล้วก็ที่ฝรั่งเศสครับก็จบอย่างยิ่งใหญ่ครับสำหรับทางด้าน mbappe พาปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะโอลิมปิกลียงนะครับไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งโอลิมปิกลียงนี่แหมก็ต้องบอกนะครับว่าทั้งทีมชายทีมหญิงนี่เข้าชิงด้วยกันทั้งคู่เลยเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จทั้งสองประเภทครับ ก็ขอพูดถึงคู่ชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ ครับสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับแมนยูเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นี่ ก็เรียกว่าเป็นการหักปากกาเซียนทุกสำนักครับรอยคีนี่ก็ออกให้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับบอกว่าดีใจครับที่เดาสกอร์ผิดว่ารอยคีนี่ก็อยากจะให้แมนยูคว้าแชมป์อยู่แล้ว แต่ว่าดูก่อนเกมนี่แหมทำยังไงก็ไม่น่าที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับ แต่ว่าด้วยแท็กติกที่ยอดเยี่ยมนะครับของทางด้านเอริกเทนฮากการเล่นเรียกว่าเรียกว่าตั้งรับอ่ะนะครับรอจังหวะผิดพลาดของแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็ทำสำเร็จครับอดทนนะครับก็อาจจะดูอึดอัดนิดนึงนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็มาสไตล์แบบครองบอลนะครับแล้วก็เดินหน้าพยายามหาช่องเจาะตลอด แต่ว่าครึ่งเวลาแรกนี่กลายเป็นฝั่งของแมนยูครับที่ว่ามีจังหวะที่ดีกว่า แล้วก็สามารถที่จะยิงได้สองลูกครับความผิดพลาดของทางด้านกวาดิโอนะครับก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของเกมจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นนี่ก็ยังอยู่ในการครอบครองของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถึงแม้ว่าจะหาช่องยิงยังไม่ได้ครับแต่จะอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มาพลาดเนี่ยครับคือลูกบอล football เนี่ย มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับ วันไหนทีมไหนมานี่คือต่อให้เล่นไม่ดียังไงก็สามารถจะเอาชนะได้ในที่อีกทีมหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะอยู่ในช่วงเวลาที่พีคดีขนาดไหนก็ตามแต่ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่จริงๆครับ จากนี้ไปก็รอคอยการตัดสินใจของฝั่งอินออสนะครับเซอร์จิมว่าจะเอายังไงกับเอริกเทนฮากครับก่อนหน้านั้นมีรายงานข่าวนะครับว่าหลังจากจบศึก เอฟ เอ ครับดีก็จะมีการปลดเอริกเทนฮากทันทีแต่ว่าจนถึงณตอนนี้นะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวผู้สื่อข่าวก็พยายามไปถามทางด้านเซอร์จิมนะครับว่าสรุปจะเอายังไงครับกับอนาคตของเอริกเทนฮากแต่ว่าก็ยังไม่ยอมตอบอยู่ดีครับ ที่ลาลิก้าสเปนครับ นัดสุดท้ายของทางด้านโทนี่โครสที่บ้านของเรอัลมาดริดครับ เกมสุดท้ายของเขาในศึกลาลิก้าลงสนามพบกับเรอัลเบติสครับ แล้วก็จบลงด้วยการเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์บางคนบอกนะครับว่าเกมก็อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงไม่ไม่น่าเบื่อเลยนะครับ ดูแล้วดีก็สนุกอยู่เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นเกมนี้ก็เป็นฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับที่มีโอกาสจะออกนำไปก่อน ทางทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์รวมถึงโรดิโก้ด้วยครับ แต่ก็ยิงไม่เข้าครับผู้รักษาประตูของเรอัลเบติสนี่ก็เซฟดีเหลือเกินนะครับ ในขณะที่ฝั่งของเรอัลเบติสครับพวกเขามีโอกาสที่จะยิงเข้าถึงสองครั้งสองคราแต่ว่าผู้ตัดสินก็ไม่ให้ครับ ลูกแรกนี่ในครึ่งเวลาแรกนี่ดูแล้ว แม่ คือมันก็ล้ำหน้าครับนิดเดียวจริงๆนะครับ แต่ว่าล้ำหน้าขนาดที่เรียกว่าผู้ตัดสินในสนามนี่ต้องเดินไปเช็ค วี เอ อาร์ เองครับ ก็เลยงงๆว่าเอ๊ะแล้วแล้วในห้องเนี่ยเขาทำงานอะไรกันอยู่ปกตินี่เรื่องของการออฟซงออฟไซด์เนี่ยในห้องเนี่ยเขาจะเป็นคนจัดการนะครับ แต่นี่ให้ผู้ตัดสินนี่ไปดูกล้องอยู่ข้างสนามไปดูจอมอนิเตอร์อยู่ข้างสนามครับแต่ครึ่งหลังอ่ะโอเคครับก็ยิงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งสำหรับฝั่งของเบติสครับแต่ว่าก็ล้ำหน้าจริงๆ ครึ่งหลังนี่ทางด้านทิโบคูตัวนี่ก็ เรียกว่าต้องออกแรงเซฟ สองสาม ครั้งเหมือนกันนะครับ ดูจากการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงของเรอัลมาดริดเกมนี้แล้วนี่น่าจะเหมือนกับรอบชิงชนะเลิศนะครับในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์น่าจะเป็นชุดนี้ครับเหมือนก็เป็นการทดลองไปก่อนนะครับมีทางด้านคูตัวนะครับเดนนี่คาบาคาวนาโชรูดิเกอร์ฟรองเมนดี้โทนี่โครสคามาวิงกาเฟเดริโกบาบาเดจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็โรดิโก้ครับคือโชเอเมนี่นี่เจ็บยาวนะครับก็นู่นนะครับไปรอลุ้นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสทีเดียวเลยก็เลยน่าจะเป็นตำแหน่งของทางด้านคาวิงกาก็เลยคาดการณ์ครับว่าเนี่ยนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงของเรอัลมาดริดเกมที่จะลงสนามพบกับฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ครึ่งหลังมีการทยอยเปลี่ยนตัวนะครับส่งทางด้านเกป้านี่ลงมาแทนคูตัวครับนี่ก็เป็นเกมสุดท้ายของเกป้าด้วยนะครับเสร็จแล้วก็จะไม่ซื้อขาดละนะครับมีส่งทางด้านมิลิเตาลงมาเล่นแทนนาโชนะครับลูก้าโมดิชกับลูคัสบาสเคสครับลงมาแทนคามาวิงกาและก็แดนนี่คาบาคา และจุดสำคัญของเกมครับไคลแม็กซ์ของเกมนาทีที่ แปดสิบเจ็ด เปลี่ยนเอาโทนี่โครสออกครับแล้วก็ส่งทางด้านแดนนี่เซบายอสลงไปเล่นแทน ก็ได้รับ standing ovation ครับ จังหวะเปลี่ยนตัวนี่โอ้โหขนลุกครับบอกเลยว่าขนลุกครับแล้วก็แบบ คือแบบ เศร้าเศร้ามากตอนที่ตอนที่จบเกมมากกว่านะครับตอนที่ไป อำลาแฟนบอลนะครับก่อนเกมนี่ก็มีการตั้งแถวนะครับให้เกียรติทางด้านโทนี่โครสเพื่อนๆในทีมนี่ก็ใส่เสื้อหมายเลขแปดครับ ก็แหมก็อยู่ในความทรงจำอ่ะนะครับทุกคนก็บอกนะครับว่าเขาคือตำนานของเรอัลมาดริดอย่างไม่ต้องสงสัยครับคาร์โลอันเชล็อตติบอกนะครับว่าไม่มีใครครับที่จะเข้ามาแทนที่ของโทนี่โครสแต่ว่าคือยังไงก็จะต้องมีนักเตะเข้ามานะครับแล้วก็มีข่าวแล้วด้วยเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าตอนนี้เรอัลมาดริดต้องการอยากจะได้ใครครับเข้ามาทดแทนการไม่อยู่ของโทนี่โครสครับ ในเกมหนึ่งครับสำหรับทางด้านโทนี่โครสครับรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็หวังว่าจะอำลาสโมสรแบบยิ่งใหญ่นะครับด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ สิบห้า ของสโมสรครับ ส่วนคนที่จะเข้ามาแทนที่ของโทนี่โครสนะครับเรอัลมาดริดเล็งไว้ก็คือโรดรีครับนักเตะของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเพิ่งจะสูญเสียสถิติครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ เจ็ดสิบสี่ เกมที่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในทุกรายการเนี่ย เขาไม่เคยแพ้เลยนะครับสำหรับทางด้านโรดรีครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาแพ้ให้กับแมนยูนะครับรอบชิงชนะเลิศในศึก เอฟ เอ ครับ เกมสุดท้ายนะครับที่โรดรีลงสนามเป็นตัวจริงนี่แล้วก็ทีมแพ้ก็นู่นนะครับต้องเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วครับเกมนั้นนี่แพ้ให้กับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ พี่ชายเยสนะครับบอกว่าฝั่งของเรอัลมาดริดนี่ต้องการอยากจะได้โรดรีเข้ามาแทนที่ของโทนี่โครสครับ บอกว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะสามารถดึงนักเตะคนนี้กลับมาค้าแข้งที่สเปนอีกครั้งหนึ่งถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ยอมแต่ว่าแหมตรงนี้อาจจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าเป๊ปนี่มองว่าโรดรีเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโรดรีนี่ก็คือคว้าแชมป์มาทุกอย่างแล้วกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มันไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับมันไม่มี passion อีกแล้วอ่ะเขาบอกว่าเอออาจจะทำให้ทางด้านโรดรีพิจารณาเรื่องของการย้ายทีมก็ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมก็ได้แล้วพรีเมียร์ลีกได้แล้วเอฟเอครับได้มาหมดแล้วอ่ะนะครับงั้นย้ายสโมสรดีไหมและอีกอย่างหนึ่งเรอัลมาดริดนี่ก็เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทีมหนึ่งด้วยนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับแหมก็กำลังดีทีเดียวนะครับประสบการณ์ของเขานี่ก็เหลือล้นครับถึงแม้ว่าโอเคอาจจะยังสู้ประสบการณ์ของทางด้านโทนี่โครสไม่ได้แต่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำมาเดี๋ยวเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเออเป็นนักเตะระดับเกรด A ครับ สัญญายังคงมีอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับฤดูกาลนี้นี่ก็ทำไป เก้า ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ครับโอ้ถ้าได้ทางด้านโรดี้มานี่ก็มายืนคู่กันกับทางด้านจูดเบลลิงแฮมแล้วก็คามาวิงกาเลยนะครับเนี่ย ฮันซี่ฟลิกนี่กำลังจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของ barcelona นะครับแน่นอนครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างครับ โดยคาดว่าจะมีการเซ็นสัญญากันหนึ่งปีนะครับแล้วก็ออปชั่นที่จะขยายได้อีกหนึ่งปีอ่าเป็นอย่างนั้นนะครับก็คืออยู่ประมาณสองปีนั่นแหละครับ อย่างแรกเลยนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือรูปแบบการเล่นครับ formation จาก สี่ สาม สาม นี่ก็จะกลายมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็จะหานักเตะประเภทมิดฟิลด์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะให้อิสระกับเปดรีเพิ่มมากขึ้นครับแต่เลวานก็สบายสิครับเล่นเป็นหน้าเป้าตัวเดียวครับซึ่งเขาก็ชอบอยู่แล้วนะครับที่อยากจะเล่นในสไตล์แบบนี้ครับก็เปลี่ยนนะครับจาก สี่ สาม สาม เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างที่สองนะครับก็คือจะเล่น direct football เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ สไตล์ของทางด้านฮันซี่ฟลิกนี่เน้นเกมรุกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนี่ฝั่งของ barcelona ปกติ barcelona ก็เป็นทีมที่เล่นเกมรุกอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเกมน่าจะเร็วเพิ่มมากขึ้นครับภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกและอย่างที่สามครับเรื่องของรูปแบบการฝึกซ้อมฮันซี่ฟลิกนี่ต้องการที่อยากจะให้นักเตะมีสภาพความฟิตสมบูรณ์มากกว่านี้ครับก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ training ต่างๆนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับฝั่งของ barcelona ฮันซิฟลิกเข้ามานี่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ barcelona นี่จะไปเอาทางด้านโจชัวคิมมิชมาจากไบเยิร์นมิวนิกครับคิมมิชนี่ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของ barcelona มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยนะครับสัญญาเหลือแค่หนึ่งปีแต่เข้ามานี่ก็มาเติมกองกลางให้กับฝั่งของ barcelona ด้วย แต่ที่บาเยิร์นมิวนิกดีก็เรียกว่าแฟนบอลเสือใต้เขาคงจะงงนะครับตัวอาจารย์เองก็ยังงงเลยสรุปสุดท้ายก็ไปเอาทางด้านแวงซองคอมพานีมาจากเบอร์ลี่จ่ายค่าฉีกสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเบื้องต้นนี้ก็คาดว่าจะมีการเซ็นสัญญากันทั้งหมดสามปี งงจริงๆครับสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกกับการไปเอาทางด้านแวงซองคอมพานีมาประสบการณ์ไม่มีนะครับคุมทีมใหญ่ๆไม่มีพาทีมตกชั้นล่าสุดด้วยแต่ที่ในตลาดตอนนี้มีผู้จัดการทีมที่มากประสบการณ์อยู่เต็มไปหมดนะครับอย่างชาบี้ก็ไม่เลวนะครับหรืออย่างทางด้านพอเชติโน่อย่างเงี้ยครับรวมถึงอีกหลายๆคนเนี่ยไปเอาคอนเต้มาก็ยังได้เลยนะครับแต่ว่าฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเลือกที่จะใช้ทางด้านแวงซองคอมพานีผู้จัดการทีมรุ่นใหม่ครับโค้ชรุ่นใหม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะพาทีมประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่เชื่อนะครับว่าในสัญญานี้น่าจะมีเขียนเอาไว้นะครับว่าถ้าหากทีมไม่ประสบความสำเร็จนี่น่าที่จะสามารถยกเลิกสัญญากันได้เพราะอย่าลืมนะครับว่าเป้าหมายหลักของบาเยิร์นมิวนิกหลังจากจบฤดูกาลหน้านั่นก็คือชาบี้อลองโซครับ